เธอจะแต่งหน้าเท่าไหร่ก็ขี้เหร่อยู่ดี ไม่มีใครเอาหรอก
แล้วไง
คนอย่างเธอนะ ไม่สมควรออกมาอยู่ในที่สาธารณะ อับอายขายขี้หน้า
แล้วไงคะ
จะหญิงก็ไม่หญิงจะชายก็ไม่ชาย น่าเกลียด
แล้วไงคะ
หยุด พวกเธอพูดแรงขนาดนี้ เธอยังไม่โกรธอีกเหรอ
ไม่โกรธหรอกค่ะ
เธอควบคุมตัวเองได้ยังไงเนี่ย
เพราะฉันมีความมั่นคงทางใจพอค่ะ
ฉันมีความมั่นคงมากกว่าเธอ ดูแฟนฉันสิ ทั้งหล่อทั้งรวยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าความมั่นคง เข้าใจไหม
มันไม่เหมือนกันหรอกค่ะ ฉันมีวงเงินสำรองในแอป EASY สินเชื่อ สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท ปลอดภัย เชื่อถือได้ ดอกเบี้ยเป็นธรรม ทุกครั้งที่ฉันต้องการ มันก็อยู่ตรงนั้นให้เสมอ น่าเชื่อถือกว่าผู้ชายตั้งเยอะ
โอ๊ย ฉันยอมแล้ว ฉันยอมแพ้แล้ว
แอป EASY สินเชื่อที่เธอบอกสมัครที่ไหนเหรอ
แอป EASY สินเชื่อ แค่คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปกรอกข้อมูลบนมือถือ ข้อมูลบัตรประชาชนก็ได้แล้วค่ะ ความมั่นคงของคุณไม่ต้องพึ่งพาใคร